ไอ้ลูกเฟกมดแล้วไหมอ่ะ เฟกมดได้ไหม ไม่ได้เออ
ลา
ไม่ได้ แต่มดน่ะใช้ได้อ่ะลูก
ดาบู
เอาไว้ท่าตรงไหนอ่ะ อืม
ตาเจ
ไว้ท่าที่ข้าง ข้างไหนเลยเลยลูก ท่าตรงไหนข้างไหนแล้ว
โอ
อย่าเฟกมาหมดแล้วแต่ลูกสาว นั่นลูกเฟกหมดแล้วนั้น
ก็ไป
เออเฟกหมดแล้วเลย
ก็
ท่าที่ข้าง
กา
ตรงไหนเลยท่าที่ข้างแล้วท่าตรงไหนเลยลูก
เออ
ในท่าที่พุ่งกันไหม
ก็
เดี๋ยวเรียกท่าที่พุ่งกันไหม ท่าที่มือกันไหมเนี่ยเดี๋ยว อะท่าที่มือกันไหมวิกเออ ในท่าจมูกในจมูกลูก
มู
เออมูกในมูกอ่ะ
มู
ในจมูกอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ในมูกอ่ะ
ดู
โอ้นั่นปาก พี่อย่าเล่นมดเก็บเลยเก็บเลยลูก
เก๊
เก็บนะ เอาให้แม่มา เอาแม่ เก่งๆให้แม่ไหม
มี
ในฟ้ารุ่นในเลียว
โกโก้
รุ่นในเลียวฟ้าพี่
โอ
ไม่ใช่น้องแควกหมดเลียวอ่ะลูก
โอ มี
โอ้รอจริงๆไหม
มี
ไม่มีพื้ออ่ะ
มีมีโล
ไม่มีแล้ว
เออ
โอ้รอจริงๆไอ้ลูกสาว
เออเออต
เอาปิดฝ้าสิ
ก็
ปิดฝ้าเลย นานวิกลูกปิดฝ้าเลย เออ ปิดเลย เอาปิดฝ้าดี ไม่ได้เหรอ เออมุนจ้ะ เก่งๆไหม อ่าได้แล้วไหมไอ้ยาเก่งๆ